แค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไป แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้แค่เพียงอยากฟังว่าในหัวใจ เธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิม
ผมคือภาค ภาคตายไปแล้ว แล้วเขามาเกิดใหม่เป็นผม
ภาค ตายแล้วจริงๆเหรอ
จำผมได้ไหม แต่ออนอุตส่าห์เก็บไว้อย่างดีเลยอะ แปลว่ามันต้องมีความทรงจำอยู่ในนั้นแน่เลยอะ
ข้าวของก็แค่เตือนให้เราคิดถึง จะมีหรือไม่มีมัน เราก็ไม่ลืม
ผมขอยืมได้ไหม
เอาไปทำไม
เอาอดีตกลับมามั้งครับ เอาอดีตกลับมาได้แล้วไง ยังไงอนาคตก็ไม่มีอยู่ดี
จิตตกทำไม เวลาเหลือเยอะ เหรอ
มั้ง ออนเขาก็มีคนดีดูแลอยู่แล้วอะ ยิ่งผมเข้าไป มันยิ่งทำให้ออนไปต่อไม่ได้
ถามอรพีเขาหรือยัง ว่าเขาอยากไปต่อหรือเปล่า ถ้าเขาอยากไปต่อเนี่ยเขาไปนานแล้ว ไม่รอให้คุณมาเกิดใหม่แล้วมายกมือให้เพื่อนหรอกนะ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
ก็มันอินน่ะ มันอดไม่ได้ เทวดาแพ้ใจมันหลายสาเหตุ จะมาถามทำไม
ผมแทบจะไม่เหลือเวลาแล้ว ยิ่งผมเข้าไปยุ่งกับออนก็ยิ่งทำให้ออนเจอแต่อันตรายแล้วคุณให้ผมทำไงอ่ะ
โอ้เวลาเหลือน้อยเรื่องที่ทำมันก็ต้องเยอะนะ เรื่องที่ต้องจำก็เยอะอีก เฮ้ยเกิดใหม่นี่มันมีเรื่องปวดหัวนะ
นี่ ถ้าคุณจะมากวนแบบนี้คุณกลับไปเลยไหม
ยิ่งเวลาเหลือน้อยเนี่ย ถ้าสู้คนเดียวเนี่ย มันก็ยากลำบากมาก ความรักของคุณสองคนเท่านั้น ที่จะทำให้คุณผ่านมันไปได้
ผมบอกเขาไปหมดแล้ว เขาไม่เชื่อผมเลยสักนิด
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อ แต่เขาไม่ยอมรับต่างหาก
ผมถึงไม่รู้ไง ว่าผมจะทำไงต่อแล้ว
โอ้ย นี่ต้องให้ช่วยทุกเรื่องเลยหรือไงเนี่ยฮะ
ฮะ
คิดสิ ว่าที่ผ่านมานี่อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยรักกัน ฮะ ความรักความผูกพันความห่วงใยประสบการณ์ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา คิดสิ ผมว่าคุณได้เกิดใหม่เนี่ยนะ เรื่องแค่นี้มันไม่ยากหรอก ที่เหลือเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของปาฏิหาริย์ความรักก็แล้วกัน
เทวะ นี่คุณหัดไปแบบธรรมดาบ้างได้ป่ะ
คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวด่วนนะครับเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านเลขที่ 63 ซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทรื่นรมบนขณะนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุครับ
ทำให้ขนาดนี้แล้วนะภาค คำอธิษฐานในสัญญาเก่าของคุณเนี่ย มันแรงจนผมต้องยอมแพ้จริงๆ
เทวา เทวา นี่คุณทำอะไรอ่ะ เทวา
พี่ชงไฟไหม้เหรอ
ไฟไม่ได้ไหม้ครับไฟดับ
อ้าว แล้วที่ออกข่าวทีวีว่าไฟไหม้อะ
ไม่มีนะครับ
ฉันคงเข้าใจผิดมั้ง แล้วทำไมบ้านเราไฟดับบ้านเดียวอะ
นั่นดีครับ
ดูหน่อยสิ
มัวรออะไรอยู่เล่า
สงสัยพรุ่งนี้ต้องโทรตามช่างแล้วล่ะ อาจจะมีไฟฟ้ารั่ว
นี่ ดูเรื่องไฟฟ้าด้วยครับ
ไฟฟ้าประปางานช่างทุกอย่างเนี่ยไม่ชอบก็ต้องหัดทำให้เป็น
ระวังครับ เอาครับ คือว่า พอดีผมอยาก เช็คพวกสายไฟกับเครื่องไฟฟ้าว่ามีตัวไหนช็อตหรือเปล่า ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ ดูจะเรื่องใหญ่นะครับ
พรุ่งนี้โทรตามช่างแล้วกัน
อาออน อาออนครับ คือ ถ้ายังไม่รีบกลับ ผมอยากจะเล่าให้ฟัง ว่าภาคเกิดใหม่เป็นผมได้ยังไง
แต่ มันดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาใหม่นะ
อาออนจำได้ไหมครับ ก่อนที่จะได้คบกัน อาภาคไม่กล้าจับมืออาออน เพราะกลัวว่าออนจะอึดอัด ตอนนี้ผมก็เหมือนกัน ผมสัญญา ผมจะอยู่ให้ห่างๆ จนกว่าออนจะเชื่อ
เธอยืน เดินไม่เหมือนภาค
ครับ ก็มันคนละคนกันครับ คือผมหมายถึงว่า มันเป็นคนละคนกันแต่ก็ เหมือนจะคนเดียวกันแต่เป็นคนละคนกัน แป๊บหนึ่งนะครับ จำได้ไหมครับ ข้างนอกมันอาจจะดูเปลี่ยนไป แต่ว่าข้างในยังเหมือนเดิม
ฉันว่าเธออินกับเรื่องภาคมากเกินไปก็เลยเก็บไปคิด
ไม่มีทางครับ ผมไม่มีทางคิดไปเอง ผมถูกส่งไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก ผมไม่เคยรู้จักอาภาค ผมไม่เคยเจออาออน ผมเรียนอยู่เมืองนอกจนถึงอายุ 20 ผมกลับมาไทย แล้วก็บวชเรียน ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เริ่มฝัน ผมไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงที่ผมเห็นในฝันคือใคร ผมรู้แค่ว่าผมรักเธอ รักมากขึ้นทุกวัน ในฝันผมจะเห็น ตัวเองพูดอยู่เสมอว่า ผมจะกลับไปหาออนให้ได้ แล้วความฝันของผมมันก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมไม่อยากตาย ผมต้องกลับไปหาออน ผมรักออน มันวนอยู่อย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนผมได้เจออาออน ตอนที่ผมได้เจออาออนผมรู้ทันทีว่า นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ผมตามหามาตลอด ตอนนั้นผมคิดด้วยซ้ำว่า ทุกอย่างมันจบแล้ว แต่ไม่เลย เหมือนทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น หลังจากนั้นอยู่ๆผมก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ๆเขาก็มาบอกผมว่า ผมคือภาค ความดีที่ผมทำหนึ่งครั้ง จะทำให้ผมได้ความทรงจำเพิ่มขึ้น ได้รู้เรื่องอาภาค ได้อยู่ใกล้อาอ่อนมากขึ้น จนผมได้รู้ ว่าวันสุดท้ายที่อาภาคออกไปบิน อาออนก็เตรียมเรื่องเซอร์ไพรส์ไว้ให้เขาด้วย มันคือเรื่องพามใช่ไหมครับ แล้วผมก็รู้ด้วยนะ ว่าตอนนั้นน่ะ อาภาคเขาแอบวันนี้ว่าออนไว้ แล้วก็ชวนอาอิดไปเลือกซื้อแหวนแต่งงานให้ด้วยกัน เขาคงตั้งใจจะกลับมาขอออนแต่งงาน งานแต่งงานเล็กๆ สีขาว ชวนแขกไม่ต้องมาก เอาแค่เฉพาะแขกที่เราสนิท คนที่เรารัก แล้วเขาก็รักเรา เพราะที่สำคัญ คือแขกตัวเล็กที่อยู่ในท้องออนต่างหาก เราจะได้อยู่ด้วยกัน พร้อมหน้ากันในงาน พ่อแม่ลูก อาออนจำได้ไหมครับ เราเคยช่วยกันตั้งชื่อลูกด้วยนะ ถ้าเป็นลูกชาย เราจะให้ชื่อผาง ให้คล้องกับชื่อภาค แต่ถ้าเป็นผู้หญิง เราจะให้ชื่อว่าอ่อนอรุณ แปลว่าสวยเหมือนดวงตะวัน ให้เหมือนกับแม่ จำได้ไหมครับ
ภาค คือภาคจริงๆ
ฉันใช้เวลา และใช้ทุกสิ่งที่คนอย่างฉันมี เพื่อมาอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้บอกเธอ แค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไป แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้แค่เพียงอยากฟั งว่าในหัวใจ เธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิม เพราะเข็มเวลา ยิ่งหมุนยิ่งเจ็บในใจและฉันมีสิ่งที่อยู่ในนี้ ที่ต้องการบอกเธอ แค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไป แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิด
ผมมี เตรียมพวกแปรงสีฟันแล้วก็ผ้าขนหนูไว้ให้ในห้องน้ำแล้วนะครับ ผมจำได้ว่า คุณไม่ชอบกาแฟใส่น้ำตาล เพราะคุณไม่ชอบกินของหวาน ไม่ชอบกินครีม คุณชอบไข่ดาวไม่สุก ถ้าเป็นขนมปังเนี่ย ก็ต้องปิ้งให้ขอบมันกรอบๆคุณถึงจะชอบ
คุณจำเรื่องฉันได้หมดเลยอะ
เรื่องภาคผมก็จำได้นะครับ ภาคชอบไข่ดาวเกรียมๆกินคู่กับไส้กรอก ชอบดื่มชามากกว่ากาแฟ แต่จริงๆก็ดื่มกาแฟได้ ถ้าเป็นคุณชง เพราะ
เพราะฉันทำอะไรคุณก็ชอบหมด
คุณทำอะไรผมก็ชอบหมด
เพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ เพียงได้เดินเคียงข้างคุณ ดังมีพรหมละมุน ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ำข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ ทอดพาดวงใจเราไปยังนภาฟ้าที่แสนไกล
ขอโทษครับ
ที่ไม่มีใครเคยก้าวล้ ข้ามผ่านพ้นไป เก็บดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงร้อยเป็นมาลัยคล้องใจ คู่กัน
เป็นแฟนผมนะครับ
เพียงแค่ใจเรารักกัน บดบังความสำคัญ
ฉันเคยคิดเสียใจ
อื่นใด
ว่าคงไม่มีโอกาสได้เจอภาคอีกแล้ว
ใจเราสองใจ เข้าใจในรัก
ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรกับภาคแบบที่เคยทำ
และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสง
มันคือปาฏิหาริย์ ที่เราได้อยู่กันที่นี่
สุขสกาวดวงดาวแพรวๆนับหมื่น
เหมือนกับที่ผมได้มาเกิดใหม่
ร่วมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ
เพื่อปกป้อง และก็รักคุณอีก
และเรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวแพรวๆนับหมื่นร้อยพัน ร่วมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ
รักนะครับ
เหนือใจ
โอ๊ย เหยียบเท้าครับ ตอนนั้นเหมือนผมก็เหยียบใช่ไหม
23 ปีแล้ว คุณก็ยังเหยียบเท้าฉันอยู่
งั้นปีที่24ไม่เหยียบแล้วครับ
แค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉัน ไม่ต้องการเสียเธอไป แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้ถึงใจเธอได้แค่เพียงอยากฟังว่าในหัวใจ เธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิม